สวัสดีครับ ผมดรจริยาจันปานนะครับ นะตำแหน่ง Chief Innovation Officer ของบริษัท ACIS นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ เทอมอันหนึ่งนะครับที่ น่าจะเป็นเทอมที่ อีกไม่นานคนจะพูดถึงเยอะนะครับนะคือเรื่อง Data Resilience นะฮะ ซึ่งก็อาจจะขอนะครับใช้ข้อมูลนะครับ ในการสัมมนานะครับของทาง อาจารย์ปริญญาที่ได้ร่วมจัดกับทางนะครับ Product HPE นะครับนะฮะชื่อ Data Resiliency นะครับ The Essential of Business Recovery After Crisis นะฮะนะซึ่งงานนี้ทางอาจารย์แกก็ ไปพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Data Resilience ซึ่งผมก็จะขออนุญาตเอามาย่อยนะครับให้กับทุกท่าน นะครับนะที่เป็นผู้ฟังเนี่ยนะครับได้ นะครับ capture นะครับในส่วนงานนี้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็ อย่างที่ทราบกันนะครับว่า เทอมของ Cyber Security เนี่ยเป็นคำยอดฮิตเลยในวงการ IT นะ ตั้งนานละนะครับ น่าจะประมาณ5ปี6ปีขึ้นไปนะครับนะหรือนอกวงการซึ่งเดี๋ยวนี้ เราไปที่ไหนก็มีแต่คนพูดถึงเรื่องนี้เรื่อง Cyber Security เรื่อง Data Protection ต่างๆนะครับนะ ส่วนหนึ่งก็คือมาจากการโจมตีทางด้านไซเบอร์ด้วยแหละนะครับนะฮะก็อย่างที่สื่อมีการนำเสนอกันในผ่านทางโซเชียล Facebook นะครับหรือเว็บไซต์ของ Product ต่างๆที่ มีการ attack เข้ามานะครับในแง่ของ ransomware ก็ตามนะครับหรือ Data Breach นะครับที่เกิดจากการถูก compromise ข้อมูลนะครับหรือถูกโจมตีมาจากภายนอกแล้วเอาข้อมูลออกไปนะครับหรือในมุมของ Insider Threat นะครับที่ คนในองค์กรนะครับ เอาข้อมูลที่มีความสำคัญของลูกค้านะครับเอาไปซื้อขายในผ่านทาง dark web นะครับไม่ว่าเป็นความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับนะซึ่งก็ทำให้แบบระบบสารสนเทศทั่วโลกเนี่ยมีข่าวครึกโครมอยู่ตลอดเวลา นะครับนะ คำว่า Cyber Attack หรือ Cyber Security เนี่ยนะครับมีกล่าวบ่อยๆอยู่แล้วตามสื่อนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในมุมของ Cyber Resilience หรือ Data Resilience เนี่ยผมคิดว่ายังไม่มากนักนะครับแต่ก็มีคนเริ่มพูดถึงเยอะขึ้น นะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าอาจจะเดี๋ยวอาจจะต้องมาให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าในมุมของ Security หรือในมุมของ Resilience เนี่ย เป็นยังไงนะครับซึ่งจริงๆในมุมของ Cyber Resilience เนี่ยมันค่อนข้างมีความสำคัญกับสภาวะไซเบอร์เป็นอย่างสูงนะครับนะฮะซึ่งก็คิดว่าถ้าเรานิยามให้ตรงกันเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ กับตัวเราแล้วก็ในมุมขององค์กรซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มี regulation นะครับหรือ องค์กรที่มีการบังคับนะครับให้หน่วยงานหรือ ภาคธุรกิจที่อยู่ใน umbrella ของตัวเองเนี่ยนะครับมีการ assessment ในมุมของ Cyber Resilience มากขึ้นนะครับนะซึ่งจากคำนิยามศัพท์ในเอกสารนะครับ Presidential Policy Practice นะครับนะฮะ นะ เรื่อง Critical Infrastructure Security and Resilience เนี่ยนะครับ นะของอเมริกาเนี่ยนะครับก็มีการ จำกัดความคำว่า security นะครับกับ resilience นะครับ ไว้แตกต่างกันนะฮะอย่าง security เนี่ยหมายถึงการลดความเสี่ยงให้กับโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งทางกายภาพนะครับแล้วก็ทางไซเบอร์นะครับ โดยมุ่งเน้นไปที่การบริหารจัดการการบุกรุกการโจมตีนะครับรวมทั้งภัยธรรมชาติและภัยที่มนุษย์ก่อขึ้นทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ นะครับนะฮะจะเห็นว่ามีทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็มีทั้งภัยธรรมชาติและเป็นภัยที่มนุษย์ทำขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือในมุมของ security นะครับ ในมุมของ resilience นะครับนะฮะก็คือความสามารถในการเตรียมตัวปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับคือ change นะครับ ว่า นะครับมีความสามารถในการทนทานนะครับต่อการบุกรุกการโจมตี หรืออันนี้ keyword เลยนะครับคือความสามารถในการคืนสภาพของระบบ นะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่เกิดจาก ภัยธรรมชาติหรือภัยที่มนุษย์ทำขึ้นทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ นะครับนะ จะเห็นว่าถ้าถามผมในมุมส่วนตัวผมคิดว่าคำว่า resilience เนี่ยค่อนข้างมีความหมายค่อนข้าง ลึกนะครับแล้วก็ค่อนข้าง ผมใช้คำว่ามันต้องตีความ เยอะกว่า security พอสมควรนะครับนะซึ่ง ถ้าเทอมย้อนไปถึงเทอมของ Cyber Security เนี่ยนะครับก็คือเป็นความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับที่ไม่ใช่ความมั่นคงปลอดภัยทางกายภาพนะครับ เช่นเรานึกภาพว่าเรามีการล็อกรถนะครับ มีการล็อกบ้านนะครับนะอันนี้คือกายภาพแล้วนะครับ แต่จะหมายถึงในการนำเอา คอมพิวเตอร์นะครับอุปกรณ์ต่างๆหรือระบบสารสนเทศเนี่ยมาใช้ นะครับนะหรือในมุมของความมั่นคงปลอดภัยนะครับในงานใช้อินเทอร์เน็ตผ่านอุปกรณ์ ต่างๆนะครับนะซึ่งจะเห็นว่าสภาวะ ไซเบอร์เนี่ยค่อนข้างควบคุมยากหน่อย นะครับนะไม่ใช่ยากหน่อยแล้วก็ค่อนข้างยากเลยแหละนะครับนะ กว่าพวก Physical Security หรือพวก Conventional Security นะครับนะ ซึ่ง อย่างที่ทราบกันภัยไซเบอร์เนี่ยนะฮะมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวเท่าไหร่แล้วนะครับนะฮะ มันกลับมีความใกล้ตัวเยอะขึ้นนะครับนะฮะไม่ว่าเป็นในมุมของการใช้งานระบบนะครับหรือแม้แต่การต่อนะครับ Wi-Fi Wireless นะครับในชีวิตประจำวันเราเนี่ยแหละนะครับก็จะมีภัย ไซเบอร์อยู่ นะครับที่มันใกล้ตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับนะฮะหรือแม้แต่พวก APT นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเทคนิคนิดนึงนะครับก็เป็นพวก Advanced Persistent Threat นะครับนะฮะหรือมีการขายช่องโหว่นะครับที่ผู้ผลิตยังไม่ถูกค้นพบนะครับพวก Zero Day Exploit นะครับใน พวก Dark Web นะครับดังนั้นพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ภัยไซเบอร์เนี่ย มันค่อนข้าง อยู่ใกล้ตัวเราเรื่อยๆนะครับไม่ต่างโควิด -19 เลยนะครับนะ ถ้าตีความก็คือภัยไซเบอร์เนี่ยก็คือเราก็คงต้องมีวัคซีนทางไซเบอร์นะครับเขาเรียกว่าไซเบอร์วัคซีนเนี่ยให้มัน ทำให้เราแบบเหมือนแบบ มี hygiene มากขึ้นนะครับในแง่ของการใช้งานสารสนเทศต่างๆนะครับรวมไปถึง เดี๋ยวนี้ถ้าติดตามข่าวก็จะมีพวกแบบ backdoor แต่ของผลิตภัณฑ์ในแง่ของ security เนี่ยแหละนะครับ เช่นสมมติว่าเรามาติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างหรือติดตั้งพวก System Monitoring หรือ System Management นะครับ พวกนี้ก็จะมี patch นะครับหรือมีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีช่องโหว่อะไรที่ทำให้เกิดการโจมตีได้ง่าย นะครับนะ ถ้าเรามาเข้าเรื่องในส่วนของ Cyber Resilience นะครับหรือแล้วก็ไปต่อซึ่งในส่วนของ Data Resilience ซึ่งวันนี้เรามาคุยกันนะครับก็ต้อง เทอมพวกนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องพูดถึงนะครับคือ Cyber Resiliency Engineering Framework นะครับ ซึ่งก็ถูกพัฒนานะครับ นะตั้งแต่ปี 2011 แล้วนะครับก็ใช้การออกแบบ นะครับ นะต่อยอดนะครับหลายๆหลายๆ framework นะครับนะโดยมีหลักการเขาเรียกว่า Cyber Resiliency Design Principle คือมุ่งเน้นไปที่ตัว Advanced Cyber Threat นะครับหรือ Advanced Persistent Threat นะครับ นะซึ่งก็ นะครับต้องออกแบบระบบให้มีความพิเศษในแง่ของการรองรับการโจมตีรูปแบบ นี้นะฮะนะครับซึ่งก็การออกแบบพวกนี้ก็จะมี4หัวข้อหลักๆนะครับใหญ่ๆด้วยกันนะครับมีนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่อง security นะครับนะฮะเรื่องที่2คือเรื่อง resilience นะครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่อง evolvability นะครับแล้วก็เรื่อง survivability นะครับนะฮะสี่เรื่องนี้มันก็เป็นสิ่งที่ นะครับ framework นะครับเรื่องนี้กล่าวถึงนะครับนะซึ่งถ้าย่อยไปอีกนะครับตัว Cyber Resiliency Engineering Framework เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันคือ3โดเมนหลัก นะครับก็คือเป็นเรื่อง goal เรื่อง objective นะครับเรื่องเทคนิคนะครับ แล้วจาก goal เนี่ยก็ย่อยไปอีกนะครับ มีเรื่อง anticipate นะครับมีเรื่อง withstand มีเรื่อง recover นะครับแล้วก็ evolve นะครับนะส่วน objective ก็มี8 objective มี14เทคนิค นะครับนะซึ่งอันนี้สามารถโหลดหาอ่านง่ายนะครับนะฮะ โดยเทคนิคเนี่ยจะโดยปกติเนี่ยในมุมของโดเมนพวกนี้มี goal objective กับเทคนิคถูกไหมครับนะเทคนิคเนี่ยก็จะคอยสนับสนุน objective นี่แหละนะครับ โดย Framework ที่ว่าเนี่ยนะครับได้ออกแบบให้เหมาะสมเขาเรียกว่า กับตัวเขาเรียก Cyber Attack Life Cycle นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการต่อยอดมาจาก Cyber Kill Chain นะครับ นะซึ่งก็จะดูเรื่องความสัมพันธ์ในมุมของ Cyber Security กับ Cyber Resilience ด้วยนะครับซึ่ง Cyber Resilience จะมุ่งเน้นไปที่ตัว Mission Assurance นะครับแล้วก็พวก Resilient Ability ต่างๆนะครับส่วน Cyber Security เนี่ยก็จะเน้นไปที่ตัว Privacy กับตัว Cohesional Security นะครับซึ่งจะเห็นว่าเรื่องพวกนี้มันก็จะมีความสัมพันธ์กันหมดนะครับนะ ถ้าย้อนไปถึงตัว Data Resilience นะครับซึ่ง ถ้าเรานิยามนะครับเรื่อง Cyber Resilience เป็นแบบนั้น Data Resilience ก็ไม่ต่างกันนะครับก็คือเราจะทำยังไงให้ Data เรา แบบมีความทนทานนะครับต่อการโจมตีหรือการถูก compromise ต่างๆนะครับนะ เหมือน สมมติเฉยๆหรือเราของหายนะครับเราสามารถ สร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ไหม นะครับเป็นต้นนะครับนะงั้นสิ่งที่เทอมนี้มันเข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมาจากที่ การโจมตีทางด้านไซเบอร์ด้วยนะทำให้เกิดข้อมูลสูญหายนะครับนะรวมไปถึง มีการพูดถึงเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเข้ามานะครับ Data Protection นะครับนะดังนั้นเรื่อง Data Resilience เนี่ยคือค่อนข้างสำคัญนะครับคือมันควรจะพิจารณามากกว่าการทำพวก Data Protection หรือการทำพวก Data Recovery ด้วยซ้ำนะครับนะว่านอกจากปัจจุบันที่เรามีนะอุปกรณ์ในแง่ของการ Backup Data แล้วนะครับเราควรจะมี process อย่างอื่นไหมนะครับที่ทำให้เราทนทานนะครับกับการโจมตีแล้ว Data เราไม่สูญหายนะฮะซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ ผมใช้คำว่าไม่ว่า IT ที่เป็นเมนหลักที่ต้องดูแล ข้อมูลอยู่แล้วนะครับดูแลพวก Infrastructure ละจริงๆคือเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นสำหรับธุรกิจที่ไม่ให้เกิดการ หยุดชะงักนะครับหรือ interrupt ขึ้นมานะครับต่อการสูญหายของข้อมูลนะครับซึ่งก็มันเกี่ยวข้องถ้าพูดถึง standard ก็จะเกี่ยวข้องกับ ISO หลายๆตัวหรือ framework หรือ best practice หลายๆตัวด้วยนะครับนะฮะไม่ว่ามุมของ business continuity นะครับหรือการทำพวก incident response นะครับนะหรือ data recovery ต่างๆนะครับนั้น สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางในมุม ACIS เองนะครับซึ่งเราก็มี research อยู่หลายๆตัวเราก็คิดว่า ในอนาคตเนี่ยนอกจากเรื่อง Cyber Resilience ที่เราต้อง concern แล้วในมุมของ Data Resilience เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้อง ระมัดระวังนะครับแล้วก็ ต้องเอา framework หรือกระบวนการต่างๆหรือเทคนิคนะครับหรือเครื่องมือเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับเพื่อให้ business ของเราเนี่ยยังคง run ต่อไปได้ถึงแม้เราถูก compromise หรือถูก attack มาก็ตามนะครับนะ ครับก็ เนื้อหานะครับเป็นเนื้อหาดีๆที่ทางอาจารย์ปริญญาได้ไปบรรยายนะครับในงานนี้นะแล้วก็ นะถ้าท่านไหนสนใจนะครับนะฮะ การให้คำปรึกษาของทาง ACIS นะครับ นะทั้งในมุมของเรื่อง Cyber Security Data Protection หรือแม้แต่ Resilience ด้านต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนะก็สำหรับ Podcast episode นี้ก็ นะครับฝากไว้นะครับเรื่อง Resilience นะครับเป็นอะไรที่มันใกล้ตัวมากนะครับแล้วก็ นะครับคิดว่าในอนาคตในองค์กรก็คงต้องปรับตัวต่อไปนะครับนะขอบคุณมากครับ